เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถบ้านแท้ๆสภาพดีมากครับเจ้าของดูแลดีทุกจุดนะครับ เอาไปขับใช้งานได้เลยคุ้มๆราคาถูกด้วย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เครื่อง สาม เอส ครับแน่นๆแห้งๆเดิมๆเกียร์ออโต้เข้าดีเข้าครบแอร์เย็นเจี๊ยบพวงมาลัย power ช่วงล่างนุ่มหนึบ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับสีสันยังเงาครับสีสันเงาฉ่ำครับสีสันเงางาม ล้อแม็ก สวยๆกับยางดอกดีทั้งสี่เส้น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับคุ้มค่าเกินราคาพร้อมใช้ภายในก็สะอาดไม่ขาดไม่โทรม ระบบไฟติดครบนะครับรถโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับรถสวยๆถูกๆคันนี้อยู่นนทบุรีครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ของเครื่องก็เดิมๆนะครับ เครื่อง สาม เอส นะครับคันนี้แห้งๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ